สบายดีพี่น้องมาพบกับซ่องเฮาคือเก่า เจ๊เกาเหลาพี่น้องมื้อนี้กายังอยู่ในงานพี่น้อง งานศพแม่เฒ่าอะไรพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อส่งสการนะพี่น้องเด้อ
จังน้อยกูย่อถวยขวับ
ทุกคนกำลังหลั่งไหลมาพี่น้อง คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา มาในงานพี่น้องมาซอยกันบ้านเฮา อ้าวลูกสาวก็มา
มันเป็นยังมันสิบ่มา
กินหยังกินตำบักหุ่งมามุมนี่สาวๆ
เอาสู้กินอีกรอบสองบ่นี่
อย่าว่ารอบซองรอบบดมือ มีกินบดมือพี่น้อง
แม่สิไปเฮ็ดต้นแล้วแม่เฒ่าปะ
มาตอนนั้นมาถ่ายเอาที่ปากแดงนี่บ่
อืม ลาบซีนพี่น้อง อาหารประจำ
แกงกระดูก
สารเฮาคือตำบักหุ่งเหรอ โอ้ เตรียมมาพร้อมอย่างดีกินข้าวแล้วลูกพักกันกินข้าวแล้ว
ข้าวแล้วจี ทางลง
นางลงกินข้าวจี พระจอยพี่น้อง
ทำไมพี่น้อง
พระจอยล่างถ้วยพี่น้องพระกันซอยกันล่างถ้วยพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อทุกหมองทุกบอน ที่เคารพและหักแพงยังอยู่งานศพแม่เฒ่าคือเก่ามื้อนี้สิเป็นมื้อส่งสการเด้อพี่น้อง เฮาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ตอนที่เคลื่อนศพพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิมาซื้อข้าวเหมากับสาวจอยต่อแล้วสาวจอยเพราะว่า
อ่าบรรลุหายตีมันได้
สาวจอยว่าหน้าตาดีแล้วอ่ะ
ที่เบิ่งได้
ขอข้าวข้าวเหมาข้าวเหมาเฮ้ย เพิ่นข้าวเหมาพี่น้องเพิ่นมาขายในงาน
นะ
ข้าวเหมาสดๆนะสาวจอย ไอ้แน่สิซื้อเลี้ยงสาวจอยนี่ เอาอะไรครึ่งโลบ่สิบห้าพันบ่ เอาครึ่งโล
ไม่นะมัน
ซื้อกินแหน่
ฮะ
ซื้อกินแหน่
สาวจอยว่าอันพอข้าข้าวเหมาล่อๆสันตื่มให้เด้อ ตื่มในเด้อค่ะ
เอาจ่ายเลย จ่ายให้เลย
รายการ
ฮะ สิจ่ายเด้
เอ้ย
สิบห้าพันกีบห้าสิซื้อเลี้ยงซะจ่อยพี่น้อง
เฮ้ยเอาสองสองรถ
บ่บ่ทงหนึ่งสิบห้าพัน
หาพันนะเฮ้ย
สิบห้าพันนี่
เออสิบห้าพันให้กูได้ไหม
อ่ะ
คุยกันได้
เราซื้ออะไรอย่าลวดลาย
โอ้อันนี้ให้สาวจอยซื้อให้นะอันนี้
เออของซะจ่อย
อยากกินของสาวจอยได้ไหม
ฮะ
ได้ขีดหนึ่งแล้ว
ใช่เอาแค่ให้ดี
เอาซะจ่อยต่อเขามาไว้เนาะ มา
อ่าถูกขกใหญ่เลยบาทนี่พี่น้อง ข่าวตาเจเกาเราเป็นได้บาทนี่ เป็นได้เจเกาเรา
สะดุดสะดุดพี่น้อง
อืม
ว่าว่า
ขกบักใหญ่ผีกแน่น
อืม ตามจนของแตกเลยนะค่ะ
แซ่บแห้ง
แซ่บปลาแดก
ได้สายยา ตำโขกแตกแตกแสบจังนัวสำไรพี่น้องเลย
นั่นแหละเอ้ยอันโต๊ะอีกหนึ่งนะลูกฟ้าเรืองนี่ ไปหาฟ้าเรืองให้เอื้อเนี่ย
ผสมบ่
ดำจะหกแตกแล้วโอ้ย
อยู่ใน
แซ่บโพดโพ
ขาต้องหู นั่งนั่งละ
เทลงเลย เทลง
เอามาใส่นี่แม่
อ่า
เอามาเอามายิกใส่นี่ ให้จักน้ำ ให้เหตุน้ำ
คือบ่เฮ็ดจังสิฮู้จัก
โอ้ยลูกหลานบ่อึดบ่อยาก
อ้าวพี่น้องจวด
ให้ผู้เฒ่าได้บ่
ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ก็ได้เบิด ได้หมดถ้าสดชื่น
มาตัวพี่น้องเบิงเบิงเบิง
เดี๋ยวมาหาย ย่อผู้เฒ่าเข้าไปก่อน นั่งเถื่อก็นอนบนนั่งจีบมันก็รับ
มันสิบ่แซ่บปานใดเด้อเพราะมันโขกใหญ่
มันสิบ่เข้าเนื้อเข้าหนังปานใดบ่
เออ
เรือมากลัว
จั่วเลย
ทาปลาแดกแป๊บนึง อืม
เป็นได
ทาปลาแดกแป๊บนึงพี่น้อง
โอ้เย็นเย็นเย็น
ดีเด้อเจ้าสิเอาเขาในนะหกลาบถั่วเดียวนั่งข่อยนะ ได้ก็ลาบซองแล้วเนาะ ฟังได้ไหม
โอ
ลาบถั่วเนี่ย
้เย็นเลยแบบนี้
อันให้พี่ไอ้แกบ้านที่นี่ โอ้ยนั่งส่งศพ
ค่ะ ปลาแดกไม่ใช่วะ
ได้เอามาจักหน่อยมาเอาใหม่เด้อ
อ่าตัวพี่เนาะ
แล้วเลยเด้อ
น่ะ
มาบัดนี้เบิดแล้ว
มาบาดนีเหลือแต่โคกเปล่า
น้องเอ้ยตามเจ้าสิบ่ไปเลยนี่
มันใหญ่แห้งโคกอะไร
เบิ่งเลยซิม
ขายดีขนาดเลยตำหุงนี่พี่เนาะ
น่ะเขาจะเอาตำหุงมาใหายนั่นน่ะน่ะ
โอเค
เป็นไงเฮ้ย
มันสิไล่น่ะเอาไปย่อเขาเจ้านี่เด้อ
ซิม จังวะบ่
พอแหละ จำเพิ่ม
นี่จานหนึ่ง
เอา เอา
อือหือกลัวอยู่ลุ่มน่ะสินัวๆกว่าหมู่ อือหือ
ไปพากับไปย่ายลูก
ไปถามรถไผต้องการตำหมักหุ่งมาสิ
ของคุณมีมือว่าใช่ครับ
มื้อนี้เนี่ยนะพี่น้องสิเป็นมื้อส่งสการหรือว่าปลงศพเลยพี่น้อง วันนี้สปินมากินทาน เฮาเฮาน่ะอันมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ให้เพิ่นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้านะพี่น้องบ่เกิดบ่ดีสมสุขเด้อพี่น้องเว้า ก็สิบ่เสียงดังปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอยู่ในงานพี่น้อง ตามฮีตคองประเพณี ก็สิมีเห็ดต้น ในหน้าโลงศพนะพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง ข่าวไปฮอดเมืองนอกเมืองหน้าถูกประเทศได้ได้พี่น้องเลย
อยากเป็นคนดังบ่
เห็นขู่ประเทศเลยได้
เห็นเงา ว่ากลัวงามกว่าหมู่อยากเขาเห็น
นี่แน่นี่งามกว่าหมู่ในงาน
อุ้ยว่า
อ่า
อุ้ยว่าจานได้ ตื่นกล้องพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้อง
ใช้คู่หูเจนหัวเด้
ไอ้สิเป็นเจนหนวดเจนหนวดกลับมาอุ้ยคือมือแท้ นี่ก็เจนหนวดมาพี่น้องเจนหนวดเพิ่นก็มากินทานพี่น้อง
เมืองนอกและเมืองหน้าภายในประเทศและต่างประเทศมันมาเฮือนดีได้มัน
มาเฮือนดีเนาะเจนหนวดเนาะ
แม่นเพราะว่าที่มา
บ้านใกล้ๆกันเนาะบ้านใกล้กับเจนหนวดเลย
ประมาณกิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
โดยโดย
อันนี้บรรยากาศภายในงานพี่น้อง มื้อนี้คนก็สิหลายแน่เนาะเพราะว่าเป็นมื้ออัน ปลงศพเพิ่นพี่น้อง ผู้หญิงพี่น้อง อันนี้มีแต่ผู้หญิงเนาะ บ่มีผู้อ่ะนะคือสิแม่นนี่เรามีแต่ผู้หญิง
กินอยู่ไหน
อันนี้สิเขาจ้อยอ่ะ
กระทะห้าถ้วยประแดก
ตามหาถ้วยปลาแดกเขาเอาถ้วยปลาแดกไปย่ำพี่น้อง
แม่
อันนี้เป็นแผนกแม่ครัวพี่น้อง เตรียมอาหารไว้ย่อคนเด้พี่น้อง พี่น้องมาร่วมงานหลาย แม่ครัวซื้อเรื่องนี่ แต่หลายมื้อแล้วแม่ครัวซื้อเรื่อง เป็นมื้อสุดท้ายนะพี่น้องเป็นมื้อสุดท้ายนะพี่น้อง ที่ เป็นมื้อส่งสการของเพิ่นที่เพิ่นจะได้อยู่น้ำเฮาเป็นมื้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง ด้วยความโศกเศร้าพี่น้องนาทีสุดท้ายที่ เขาคนเอา เอาศพแม่เฒ่าไป เผาพี่น้องที่
มึงก็ย่าง
เป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องด้วยความโศกเศร้า
ย่างไปไว้
คนหลาย อันนี้ผ้าขาวเอาไปให้แม่เฒ่า ส่งแม่เฒ่าขึ้นสวรรค์พี่น้อง นี่เป็นเสียงธรณีกันแสงเด้อพี่น้อง อันนี้สิเป็นแบบว่า ทางฝั่งลาวเขาสิมีการแบบว่าจูง แม่ข้าวหรือว่า จัวที่ลูกหลานที่ได้บวชนำมาแล้วแม่พี่น้อง จูงแม่เฒ่าขึ้นสวรรค์พี่น้อง ผู้คนหลายได้อพี่น้อง บุญเพิ่นหลายได้ เมื่อคนมาส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์หลายหลายพี่น้อง
เจมขากล่องมาดู
ฮะ
ขากล่องละ
อ่า
ไอ้มึงแสบให้อีเห็นได้เยอะ
ได้
กูจะซื้อทะเบียนรถคนศพเนี่ย ศูนย์สี่อ่ะ
โอ้คูเถื่อฮัลโหลคัน
เอาแล้วเนาะ
ยังก็
ศูนย์สี่ห้า แปดห้าแปดศูนย์สี่คุณเจ้าแต่แปดห้าห้าแปดแล้วก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์หูละสองพันบนหลัง
ฮะ นี่พี่น้อง ฮอนมองทีสีเผาศพนะพี่น้อง หมอบ้านนอก หมอบ้านนอกก็มาพี่น้อง อันนี้บาคง กำลังเตรียมสีวะเผาพี่น้อง มองสีเผาเพิ่นพี่น้อง ผู้คนพี่น้อง ตามที่บ้านเขาเว้ากันว่าถ้าคนมาหลายกะ บุญหลายพี่น้อง เด้พี่น้อง หลังจากนั้นก็วางแล้วแล้วพี่น้อง นี่สิเป็นพวก พวกค่ะพี่น้องขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ นี่สิเป็น เป็นพิธีพี่น้องกำลังสิจัดเตรียมกำลังสิ เผาศพพี่น้อง เผาศพส่งแม่เฒ่าขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ย
คุณจับเอิ้นสาวโซแล้ว
ปันนี้กา ฮาซิลาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องผิดพลาดได้กาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง